เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฉันจะไปหาเธอ นึกว่าคุณพี่จะมาพร้อมเครื่องหัว เครื่องหัวอะไรอะ Good afternoon fine สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ก็อย่างวันนี้ที่ ทาง Account ของคชาบราเธอร์ได้เกริ่นๆกันไปนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดคุยกันครับ ก่อนที่เราจะได้ไปชม MV เพลงใหม่ของผมนะครับ ชื่อเพลงว่าฉันจะไปหาเธอนะฮะ หรือว่า Until We Meet นะครับ มันเริ่มยังไงนะครับโปรดิวเซอร์
<laughs> โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษค่ะที่ทางคชาบราเธอร์ได้รับมาจากฝั่ง
ว้าว
ญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ครับผม กินอะไรนะเด็กทุกวันไม่ใช่แล้ว รอดู MV แล้วใจเย็นครับ ผมฟังผมเล่าก่อน ก็คือสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับสำหรับ ของทางคชาบราเธอร์นะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะฮะ เพราะว่าทาง คิตะคิวชูฟิล์มคอมมิชชั่นนะครับผม ถ้าใครจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่ผม ได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ไปถ่ายซีรีส์ได้ไปถ่าย MV ที่นั่นครับผมก็มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับ ทีมนั้นอีกครับผมคิตะคิวชูฟิล์มคอมมิชชั่น ใช่แล้วครับ ก็ทางคิตะคิวชูฟิล์มคอมมิชชั่นก็เหมือนมีโจทย์มาว่า เอ๊ะเราอยากทำเป็นเพลง ออกมาเพื่อจะสื่อสารประมาณว่า เขาเรียกว่ายังไงเหมือนเชิญชวนทุกๆคนเนาะ ว่ากลับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อทุกอย่าง
สถานการณ์ดีขึ้น
มันดีขึ้นสถานการณ์ทุกอย่างมันโอเคขึ้นครับผม อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม
แป๊บนึงครับ
ครับผม
เขาบอก say in English please
โหยาวเลยอ่ะ
เขาฝากโปรเจกต์
ทางคิตะสถานการณ์ โควิดเป็นยังไงบ้างไม่ทราบเลยครับ จะมีร้องภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมมีครับผมนั่นเป็นโจทย์ที่ทาง ผมเรียกว่าทาง เขาเรียกว่ายังไงเดียคิตะคิวชูฟิล์มคอมมิชชั่น KFC ใช่ นะฮะ สวัสดีเคนพี่อาชาอวยพรวันเกิดให้หน่อยได้ไหม Happy Birthday มีความสุขมากๆนะครับ ก็ได้เป็นโจทย์นะครับที่ทางคิตะคิวชูฟิล์มคอมมิชชั่นเนี่ยให้มาแล้วผมก็เลยเอ๊ะลองมาตีโจทย์ดูว่า ถ้ามันเป็นเพลงเนี่ย มันน่าจะออกมาเป็นเพลงแบบไหนเนื้อหาประมาณไหน แต่ทุกคนยังไม่ได้ฟังเลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรอ4 โมง
มาแล้ว รอ สวัสดีครับผม10 นิ้วครับผม
10 นิ้วประนมตะกี้เรา
สวัสดี 100 คน
บอก แฟนๆไปแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนจะมาเป็นโปรเจกต์นี้
ครับผม ครับผม อ๋อ
ทางคิตะคิวชูก็
ครับ
ได้มอบโจท
อืม
ย์มาให้เรามาเขียนออกเป็นเพลงครับ
ถูกต้องครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นเขาเรียกนะ มันเป็นโอกาสเนาะว่าของทั้งตัวเฮียคชาด้วยนะครับแล้วก็ตัวของพวกเราคชาบราเธอร์ที่ให้ได้ทำโปรเจกต์ที่มันที่ว่าสเกลใหญ่ขึ้นมาใหญ่เพราะปกติเราก็จะถ้าอย่างคนที่ติดตามคชาบราเธอร์อยู่แล้วเนี่ยหรือว่า
ใช่
ติดตาม ทางไหนก็ดีเนี่ยก็คือคชาบราเธอร์จะทำเป็นพวกสื่อคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับแต่พอเป็นอย่างนี้ให้เราได้จับงานที่มันใหญ่ขึ้น ครับ
มีน้องคนหนึ่งก็บอกว่าเหล้าเบียร์ก็ได้นะครับเอ้ยเหล้าก็ได้นะครับเอ้ยเบียร์ก็ได้นะครับถ้าไม่รู้จะเล่าอะไร
เฮ้ย เอาไหมล่ะ
ไปใจเย็น
<laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคกลับมาเข้าเรื่องก็คืออย่างที่บอกมันเป็นงานที่เราได้ทำสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือได้ร่วมงานอย่างที่ทางที่เฮียได้พูดไว้
ใช่ครับ ใช่ครับทางฝั่งญี่ปุ่นทางคิตะคิวชูฟิล์มคอมมิชชั่น
นะครับ ใช่ครับ
นั่นก็เป็น มันก็รู้สึกว่าเป็นอีก part หนึ่งที่แบบโอ้มันใหญ่ขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
ก็รับผิดชอบมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับผมเต้นให้ดูหน่อยเต้นเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวมีให้ดูแน่นอน โอเค
อืม
ตะกี้ผมพูดตกไปครับมีชิโมโนเซกิ Film Commission ด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะครับผม ที่เหมือนแบบว่า จำได้ว่าคชาเคยไปถ่ายทำเคยไปทำงานแล้วก็เคยไปเที่ยวส่วนตัวด้วยแล้วก็ไปเที่ยวกับแฟนๆที่นั่นด้วยคิดว่าคชาน่าจะแบบถ่ายทอดมันออกมาได้
อืม อ๋อ ครับ
ผ่าน เพลงนี้ออกมาได้ครับผม
อืม
ก็เดี๋ยว4 โมงได้ไปฟังเพลงนี้กันส่วนทีมงานที่ทำเพลงนี้ออกมาเนี่ยก็จะมีผมครับผมคชานนทนันท์ครับแล้วก็ ทีมงานเบื้องหลังก็จะมี วิกันบุญนันท์นะครับผมแล้วก็ พิมพ์บุญธีรวรรณนะครับก็คือน้องตอนกับน้องเกิลนั่นเองที่ช่วยผมทำเพลงนี้ออกมานะครับ ส่วนในเรื่องของงานภาพทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็น น้องคิวของเราเลยนะ
ใช่ครับน้องคิว
ที่รับหน้าที่ในทั้งเรื่องของภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวทุกอย่าง
ครับผม นะครับ
รอฟังจ้า หลังโควิดต้องมีพาไปทัวร์ญี่ปุ่นอีกรอบนะ
อยากไปอยากไป
อยากไปเหมือนกันนะ
อยากไปฮะ
ใช้เวลาแต่งนานไหมสำหรับเพลงนี้
เฮียบอกไปเลย
เดี๋ยวบอกไปเลย
โอ้โห
เฮียบอกไป
ก่อนอื่นต้องบอกว่า โปรเจกต์นี้เป็น โปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่
ใหญ่
เราจะพูดยังไงเป็นโปรเจกต์ที่มีเวลาจำกัดครับผม
ใช่ครับ
เพราะเราก็อยากจะ ทำออกมาให้ทันให้
ตาม
เป็นแฟนได้รีบฟัง
ใช่แล้วก็ตาม schedule ที่เขาวางไว้ด้วยที่ทางที่เราวางไว้
ใช่ครับผม ใช้เวลาเขียนเพลงนี้ทำเพลงนี้เอาจริงๆนับจริงๆน่าจะประมาณ
กี่วัน
เขียนเนื้อเสร็จอะน่าจะวันแรกรู้
วันแรกดูโครง
วันแรกรู้ก็ล่างไว้ประมาณ
ครับ
2-3 วันเนื้อก็
อ๋อ
น่าจะเสร็จประมาณนั้นครับ
แล้วทำดนตรีเสร็จทุกอย่างประมาณบวกลบแล้ว
บวกลบแล้วมันก็อยู่ในตารางเวลาเรามีเวลาทำ10
อ๋อ
วันก็10 วันเสร็จ
อืมใช่ใช่ นะครับงั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ตอน4 โมงเนาะ
ใช่
เฮียลองอะคูสติกท่อนฮุกเราได้สักท่อนหนึ่งค่ะ
ได้สิ
มา เอาดีดนิ้วไหม <laughs> เอาดีดนิ้วไหมไม่เอาใช่ไหม มีใครอะไรบ้างฮะพอ
เพลงเข้ากับช่วงนี้เลยมีฝนตก อย่าบอกนะว่าพี่คชาเขียนเพลงนี้ในห้องน้ำเพลงนี้เขียนหลายที่เลยครับก็คือ เอาจริงๆพอเรารู้ว่ามันเป็นโปรเจกต์พอมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบมีเวลาจำกัดอะ
ครับผม
สำหรับส่วนตัวผมก็จะเริ่มมีความแบบ
กดดัน
กดดันอยู่แล้วกดดันส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีความเหมือนกระต่ายตื่นตูมอะมันจะมีความสนุกอะ
อ่า ก็เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนตามแบบในเทรนด์ใน Facebook ก็คือว่าถ้างานยังไม่เร่งก็ไม่เสร็จนะดิ
ใช่ครับมัน
พองานนี้ก็เสร็จไว
เจอ deadline
เดี๋ยว deadline จี้
ใช่แล้ว
นะครับ
เพลงมีปล่อยทุกช่องทางเลยนะคะ Apple Music Spotify
เฮ้ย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 ตะกี้นะครับโปรดิวเซอร์ของเราบอกว่าเพลงนี้นะครับฉันจะไปหาเธอครับ Until We Meet
นะครับ
จะปล่อยทุกช่องทางครับ Apple Music Spotify แล้วก็ Joox Joox ด้วยไหมครับ
เฮ้ยมีจุ๊ก
มีค่ะ
เฮ้ยมีจุ๊กด้วย
มี Joox ด้วยนะครับ
เอาละจุ้ย
ยังไงก็ ฝากฟังด้วยนะครับผม
แจ่มครับแจ่มจันเลยครับ
ไฟลนก้นนั่นเองอย่าเรียกว่าไฟลนก้นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจอีกรูปแบบหนึ่ง
ถูกต้อง
นะครับผมแล้วจริงๆอ่ะตอนตั้งเขียนเพลงเพลงเนี้ย มันก็ตีตามมันก็เขียนออกมาตามความรู้สึกของตัวผมเองด้วยนะ
ครับ
เพราะว่า เรียกว่าเคยไปเที่ยวที่นั่นเคยไปทำงานที่นั่นอ่ะเนาะก็ใช้ความรู้สึกแบบเอ้ยคิดถึงที่นั่นเคยไปกับแฟนๆที่นั่นก็เลยใช้ความรู้สึกลองตีความความรู้สึกตรงนั้นออกมา
อืม ครับ
ลองเขียนดูว่า ลองมาเขียนดูให้มันกลางขึ้น แบบให้มันไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงเกินไป
เข้าใจ อืม
ก็เดี๋ยวทุกคนต้องลองไปฟังดู ไว้เพลงออกช่วยปั่นนะขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่า ผลงานชิ้นนี้ทั้งตัวเพลงทั้งตัวภาพแล้วก็เบื้องหลังต่างๆก็มีทาง พวกเราคชาบราเธอร์ครับที่ ลงมือทำครับแล้วก็ทีมเพลงอย่างที่บอกไปเป็นทีมของผมเอง
นะครับ นะครับ แล้วอย่างที่เราปล่อยไปก็คือมีเรื่องของ
แอสเซทนะครับผม
challenge ด้วยเนาะแล้วพูดไปเทียบพูดไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ พูดไปแล้วครับ
อย่าง challenge เนี่ยแม่มันต้องมาแล้วล่ะ
มันต้องมาแล้วล่ะ
มันต้องมาแล้วล่ะแม่ขนาดนี้แล้วมันต้องมาแล้วล่ะ นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะมี เขาเรียกว่าสอนเต้น แบบเข้าใจง่ายๆ
เราจะมีสอนเต้นเข้าใจง่ายแล้วก็จะมี challenge กันด้วยนะครับไงก็ฝากทุกคนฝึกตอนนี้ดูคลิปไปพลางๆก่อนแล้วก็ฝึกท่าเต้นไปก่อนได้เลยนะครับ อันนี้เต้นไม่ยากเนาะเต้นง่ายๆ TikTok อ่ะดาว TikTok อะครับ
ดาว TikTok น่าจะฟังง่ายใช้ได้ทุกประสบการณ์ใช่ผมพยายามคิดอย่างนั้นครับพยายามแบบแปลสิ่งที่แบบมีในหัวว่าเอ้ยเขียนออกมายังไงให้แบบให้ฟังง่ายๆให้ฟังเป็นแบบคิดถึงแบบโอเคอยู่ไกลแล้วคิดถึงกันอะไรเงี้ยพยายาม
อารมณ์แบบ ท่า TikTok หมดเลยครับ อ๋อ อันนี้เล่าให้แฟนๆฟังหน่อยเวลาเฮียแต่งเพลงเพลงหนึ่งมันต้องใช้แบบมันต้องมีอะไรบ้างหลักๆสำหรับเอาในทางเฮียนะไม่ต้องแบบว่าทางหลักวิชาการเอาทางเฮียเลย
เฮียวิชาการก็ไม่รู้เอาจริงๆแล้วสิ่งที่เฮียรู้มาเฮียก็
สมมุติอาจจะแต่ง
ลักจำหรือแบบไปถามมาจากคนอื่น
สมมุติจะแต่งเพลงเกี่ยวกับเคนอย่างเงี้ยเฮียจะแต่งยังไง
ก็ต้องมาถามเคนก่อนโอเค
ครับ
อยากให้เขียนช่วงไหน
อืม
เฮียอยากจะนึกภาพ
อืม
เหมือนแบบเขียนเพลงเพลงหนึ่งมันก็เหมือนละครเรื่องหนึ่งเปิดหัวยังไงกลางยังไง
ครับ อืม
ไคลแม็กซ์ยังไงจบยังไง
อ๋อมันต้องมีแล้วอย่างนี้จำเป็นไหมว่าอย่างเคนน่ะแต่งเพลงไม่เป็นเคนต้องแต่งเนื้อก่อนหรือแต่งทำนองก่อน
แต่งเนื้อก่อนหรือแต่งทำนองก่อนเหรอ
ใช่แบบอย่างเคนเนี่ยแบบ คือคนแต่งเพลงต้องแบบต้องเริ่มจากไหนก่อนแบบหรือว่าทำนองก่อนแบบ ทำดื้อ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 หรือแต่งจากเนื้อก่อน
มันก็ได้ทั้งสองอย่างเลยครับแบบแต่ละคนก็จะแบบไม่เหมือนกันอะบางคนแบบเอ๊ะไอ้นี่ง่ายกว่าบางคนแบบอาจจะขึ้นทำนองมาแบบ
ครับ อืม อืม
เรามาใส่เนื้อทีหลัง
อ่า
กับบางคนแบบเขียนเป็นเนื้อมาก่อนแล้วค่อยเอาเนื้อตัวเองอะมาบิดใส่ในเมโลดี้มาบิดนู่นนี่นั่นก็จะอีกแบบหนึ่ง
อ่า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 
แต่อย่างที่เราถนัดเราจะแบบ
อ๋อ
ขึ้นเป็นคอร์ดก่อน
ครับ
แล้วก็ตามด้วยเมโลดี้หรือบางทีแบบมีเมโลดี้ในหัว
อ๋อ
ก็จะเป็นเมโลดี้มาก่อนเลยก็มี
อ่า อืมนี่จริง
เนื้ออาจจะไว้ process หลัง
ๆอ๋อคือเนื้อไว้แทบจะหลังๆอ๋อแต่ก็เป็น
ๆใช่ มันแล้วแต่คนน่ะบอกไม่ถูกแต่วิธีเราอย่างนั้น
อ๋อ อันนี้คืออันนี้เฮ้ยคนดูอีกคนละร้อยเท่าไหร่
พี่ก็จะหันแล้วพูดเบามากได้เด็ใกล้นึง ถอยห่างไปนิดนิดนั่นแหละ
อันนี้อยากจะบอกนะจริงๆอ่ะเนี่ยคือแฟนแฟนคลับเฮียอาจจะแบบไม่รู้นะว่าจริงๆอ่ะเฮียผมอ่ะพอผมอยู่กับเฮียผมจะเห็นเฮียมันมีแบบสมุดจดมันจะมีเหมือนพวก
ค่าแชร์
เออใช่ค่าแชร์ว่าเนี่ยเจ๊ตุ่มยังไม่จ่ายเนี่ยต้องไปเก็บแชร์
เจ๊ตุ่ม
แล้วยังไงต่อแล้วกูจะไปยังไงต่อเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
นะครับมันจะมีสมุดจดนี่คืออันนี้พูดตรงๆคือแบบเราผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เป็นนักดนตรีเนาะหรือเป็นนักแต่งเพลงเนี้ยไม่รู้ว่าให้คนที่เขาทำงานอย่างเงี้ยมันคือมันต้องมีแบบพวก สมุดจดแล้วในมือถือถ้าว่าคนของเขาดูเนี่ยนะโอ้โห
คลิปโป๊เต็มเลย
ใช่ครับตอนนั้นโอ้โหไม่ลบเลย
ทุย
ถ้า search ดีๆนะ ไม่ใช่คือในมือถือเขาเนี่ยนี่เลยนะแบบอัดเสียงไว้เต็มเลยนะแบบเป็นเสียงแบบเสียงอัดแบบทำนองเสียงทำอะไรไว้เต็มเลย
นี่มีคนถามว่าใครแต่งท่อนญี่ปุ่นอ่ะเธอ อันนี้ต้องยกเครดิตเลยครับยก
อ่าเออเออเออ
เครดิตให้คุณ พิชยาอัญชุลีประดิษฐ์ครับหรือน้องเค้กของเรา
เอ๊ะชื่อคุณอ๋อ พิชยาอัญชุลีประดิษฐ์ถ่ายภาพพิชยุทธอัญชุลีประดิษฐ์
ก็คือตอน
แต่งเนื้อเนาะ
ในญี่ปุ่นพิชยาอัญชุลีประดิษฐ์
อ๋อ
ใช่ครับก็เหมือนแบบผมคิดเนื้อไทยมาว่าแบบประมาณว่า
ครับ
เค้กอยากให้เนื้อญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
สมมติเล่าเป็นเนื้อไทยอยากให้เล่าประมาณนี้ว่าแบบ ที่นั่นยังมีเธอหรือเปล่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเตเล่าไปเป็นภาษาไทยเป็นแบบกลอนไทยสวยๆ
อ่า ครับ
แล้วก็ให้เค้กแบบลองแบบ
ให้เขียน
ลอง เขียนลองขยับดูครับก็เลย
อ๋อ
ออกมาเป็นเนื้ออย่างที่ทุกคนได้เห็นแต่ยังไม่ได้ฟังเพราะต้องฟังพร้อมกัน
แจ่ม
4 โมงเย็นนะจ๊ะ
นะครับเราจะไม่ spoil เด็ดขาดนะครับ 4 โมงเย็นนะครับไปติดตามได้นะครับที่ช่องคชาบราเธอร์เนาะ
ค่ะ
นะครับจะ on air ตอน 4 โมงตรงตอนนี้ใครเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นเป็น premiere ไปก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปแชทคุยกัน
ใช่แล้วจ้า
นะครับเดี๋ยวใกล้เวลาเดี๋ยวพอตอน
3:50 3:50 เดี๋ยวเราเข้าไปแชทคุยกัน
เดี๋ยวตอน 3:50 เดี๋ยวเข้าไปเป็นแชทในช่องนะครับผมก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ช่องคชาบราเธอร์ก็ฝากกดนะครับตอนนี้เรา 10,000 sub แล้วเนาะเราโตอย่างมั่นคง <laughs> เราก้าวทีละก้าวใครยิงก็อยากก้าวกระโดดแหละนะแต่ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
นะฮะส่วนเรื่องแต่งเพลงก็อย่างที่บอกก็แต่ถนัด
ใช่
แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน
ใครยิงไม่ต้องมีพื้นฐานก็แต่งได้ใช่ไหม
มันก็ฝึกได้
คือต้องเล่นดนตรีต้องเล่นดนตรีเป็นอย่างแรกแหละไหม
เล่นดนตรีเป็นไหมเหรอ
น้องคิวถามกะเพราเขียงอร่อยไหมพี่
กะเพราเขียงอร่อยไหมเฮียข้างหลัง
โอ้โหเฮ้ย
เพลงครอบครัวที่แท้ทรูลองเนื้อญี่ปุ่นให้ฟังสักนิด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้รอฟัง
เดี๋ยว spoil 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 ไม่เอา ไปรอฟังครับผม4 โมง
ฉันจะไปหาเธอนี่เนื้อเพลงมาก่อนหรือชื่อเพลงมาก่อน เนื้อเพลงมาหลังสุดเลยครับเอ้ยไม่ใช่ชื่อเพลงมาหลังสุดเนื้อเพลงมาก่อน
ชื่อเพลง เนื้อเพลงไปแล้ว2 วันชื่อเพลงไม่มาเลย
ใช่
นะครับ
ต้องเรียกได้ว่าเนื้อเพลงจะเสร็จหมดแล้วดีกว่าเสร็จเกือบหมดแล้วอ่ะเหลือแบบแต่งนิดๆหน่อยๆก็เสร็จหมดแล้วอ่ะครับแต่ชื่อเพลงยังไม่มา
ครับ
ทัวร์สื่อไหมเพคะเพลงนี้ ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวบอกนะครับ คนทำวิดีโอมาประแจะ
<laughs>
เวลาแต่งเพลงมีคิดไม่ออกบ้างไหมคะมีครับคิดไม่ออกก็พักครับ หรือแบบถ้ารู้ว่าเอ้ยไอ้ที่เขียนเนี่ยมันคิดไม่ออกจริงๆมันเราก็จะกลับไปดูผมจะกลับไปดูก่อนหน้านั้นว่าทำไมเขียนอะไรอยู่ดีทำไมมันถึงตันขนาดนั้นถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆก็โละโละโละแล้วเริ่ม
อืม โหลดแล้วเขียนใหม่
ใหม่ใช่ครับบัวลอยไข่หวานใช้แป้งอะไรครับ
บัวลอยไข่หวาน
แป้งข้าวไม่ใช่ข้าวโพด
อันนี้จะเพิ่ง <laughs> เรามาบัวลอยไข่หวานได้ไง
อ๋อ
บัวลอยไข่หวานใช้แป้งอะไร แป้งมันไหมฮะ
นั่นสิ
ใช่ไหมเหมือนทำราดหน้าไหมราดหน้ามันก็ต้องใส่
มีแคมเปญฉันจะไปหาฮิปโปไหม
แล้วมันเหมือนราดหน้าไหมที่แบบเราต้องใส่แป้งมัน
อยากมีแต่โควิด
แต่ตอนนี้อยากมีใช่ครับแต่ตอนนี้น่าจะไม่สะดวกครับผมโควิดมันโหดร้ายมาก
อ่า นะครับโอ้ยก่อนอื่นเลยนี่เลยทุกคนเดินทางไปไหนนะครับช่วงนี้ระมัดระวังตัวนะครับ
อือหือ
ช่วงนี้
แป้งข้าวเหนียวไหม
ไม่ใช่น่าจะเป็นแป้งนี่เรากลับมา <laughs> อย่างนี้อีกแล้ว
เสื้อผ้าหน้าผมออกแบบเองใช่ไหมมีทีมช่วยด้วยครับผมก็
ครับผม
ลองไปดูกันก่อนครับ งานต่อๆไปเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นแป้งข้าวเหนียว ถือกีตาร์จะร้องเพลงหรือเปล่าได้สิอะคูสติกใช่ไหม
อ่ะ
อะคูสติกอะคูสติกท่อนหนึ่งอะคูสติก
โปรดิวเซอร์ ต่อให้เราต้องอยู่แสนไกล
ว้า เอาไหมเอาคนนี้ไหม
ทำหนึ่งนะ
ไม่เอาไหม
ต่อให้เราต้องอยู่แสนไกล
ว้า
เล่นไงอ่ะ
เอาไอ้บ้า เป็นคนแต่ง
ต่อให้เราอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนสำหรับบางคนที่แบบ
เอาแบบ โทษ
เขาเรียกว่าเล่นดนตรีไม่เป็นแต่งเพลงได้ไหมสำหรับเราเราคิดว่าถ้าทำเมโลดี้ฮือฮาฮือฮาได้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ครับ ได้
เขียนภาษาไทยได้หรือเขียนภาษาอะไรได้มันก็น่าจะแต่งได้
อ่า
ถ้าเล่นดนตรีไม่ได้ก็เรียกเพื่อนมาเพื่อนลองเล่นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า เรียกจะเรียกว่าเลยไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยกินเหล้าเดียวเลย
ว้าย
มา
แฮชแท็กที่จะใช้ปั่น
<laughs> ไม่เอาคอรัสครับไม่เอาไม่เอา
ใครครับ
<laughs> ประแจครับ
แบนครับแบนเลยครับคิวพิยุทธแบนเลยครับ
แฮชแท็กที่จะใช้ปั่นนะคะขอแฮชแท็กฉันจะไปหาเธอ
แฮชแท็กนะครับ
สำหรับใครบอกเตรียมพร้อมปั่นนะครับ
ทางโปรดิวเซอร์บอกว่าให้ใช้แฮชแท็กฉันจะไปหาเธอนะครับ
ฉันจะไปหาเธอนะครับผม ต่อให้เราต้องอยู่แสนไกล แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญแค่รู้ว่าเธอยังรอที่ตรงนั้นฉันจะไปหาเธอสัญญา ต่อให้มันจะนานเท่าไร แต่อีกไม่นานคงได้พบกัน รอฉันตรงนั้นฉันจะไปหาเธอ
ปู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  สุดยอดอ่ะ ปากมึงเหมือนกูละ
พอละ
นี่ spoil แบบไม่ spoil
spoil แบบไม่ spoil
เสียงว่า
ฉันจะไปหาเธอนะครับถ้า ยังไงฟังเพลงนี้ชื่นชอบอยากจะคอมเมนต์อยากจะอะไรก็รบกวนติดแท็กนี้ให้หน่อยนะครับผม
ครับ
มิวเสียงเหรอคะ
นิ้วเสียง
ใช่ไม่ได้เราร้องไม่ได้เดี๋ยว spoil แล้วนู้พอแล้วยังไงก็ ฝากด้วยนะครับเพลงนี้ เอาจริงๆอ่ะสำหรับใครที่คิดถึง คนสำคัญของคุณหรือใครก็ตามที่แบบอยู่ไกลๆนะครับ
ครับ แล้วยังไปหาอะไรกันไม่ได้
แล้วยังไปหากันไม่ได้ผมว่าเพลงนี้น่าจะแทนความคิดถึง
อืมใช่
ออกมาได้นะครับผมลองฟังดูครับ อยากให้ได้ลองฟัง ก็อย่างที่บอกครับ งานนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นงาน เขาเรียกว่างานจริงจังแรกๆของพวกเราเลย
ใช่ปกติก่อนแต่ก่อนอื่นเราก่อนไอ้ก่อนนั้นเราจะทำแบบเฮ้ยโอเคเราทำกันเอง
โอเคเราทำแต่นี้เรามีลูกค้า
โอเคนี่แบบเป็นงานที่เป็นงานจริงๆจังๆครับที่เรา
ใช่ครับผม
ก็ ทุกคนทุ่มเทกันมากนะครับ
ก็ต้องขอบคุณนะฮะคิตาคิวชูคอมมิชชั่นฟิล์มแล้วก็ชิโมโนเซกิคอมมิชชั่นฟิล์มด้วยนะครับที่ ไว้วางใจ
ไว้วางใจ
ไว้วางใจ นะฮะที่แบบ
ครับ
มี เขาเรียกว่ามีโอกาสดีๆก็หยิบยื่นมาให้พวกเราคชาบราเธอร์สนะครับก็ยังไงฝากผลงานชิ้นนี้ของพวกเราด้วยนะครับฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
พวกเราทำกันเต็มที่มากทั้งทีมงานเบื้องหลังเอ่ยทีมเพลงเอ่ยทีมถ่ายทุกอย่าง
ครับ
อะไรอะฝีมือ ชอบเพลงผิดจังหวะค่ะขอบคุณมากครับผมคชาบราเธอร์ตั้งบริษัททำเพลงเองเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
คาดว่าครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
มีตังไหม
นะ ไม่รู้เหมือนกัน
ผิดจังหวะเล่นไงอ่ะไม่ได้เล่นนานลืมหมดเลย
ผิดจังหวะอีกแล้วโดนเทอีกแล้วไม่ทันมือ
เฮ้ยโดนเทอีกแล้วไม่มี
เอาไม่เหรอ
ดีเลย
เอาเหรอเอาเหรอนี่เข้าใจเอ้าผิดจังหวะ
ดีเลยอีกแล้ว
เอาดีเลยอีกแล้วไม่ใช่โดนเทอีกแล้วเหรอ
สปอนเซอร์เติมเลยสิยังไม่มีครับผมแต่ถ้า ใครเขาเรียกว่ายังไงอะสปอนเซอร์ก็สามารถเข้าพวกเราได้นะครับถ้าอยากจะแบบ
ก็ตรงๆเลยแล้วกันนะ
ก็ ตรงๆเลยละกันครับ
ก็สำหรับใครที่อยากจะทำคลิปนะครับ รีวิวสินค้าหรืออะไรก็ทางคชาบราเธอร์ยินดีนะครับผมหรือจะเป็นสปอนเซอร์เราก็จะผลิต สื่อสิ่งที่ดีมา
ใช่ครับผม
ให้ดูกันนะฮะ
น้องเคน
Can you sing some English song คะพี่คชา
Play some English song เพลงอะไรเดีย อันนั้น
เอา
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know dear how much I love you. ไม่ใช่ละ Please don't take my sunshine away.
อืม
อะไรประมาณนั้น ขอบคุณครับ Thank you. ได้ตอนเพลงผิดจังหวะใหม่ <laughs> ผิดจังหวะอีกแล้วโดนเทอีกแล้วโอเคนะ
อ่ะ จริงเหรอเออเคเข้าใจว่าเป็นโดนเทอีกแล้วไม่ทันเหมือนเคยตลอดเลยนะไม่ใช่เข้าใจว่าพอมันเป็น
แต่ก็ได้
จะ
ผิดจังหวะอีก
จ้างคุณพี่แต่งเพลงด่าคนได้ไหมคะว้าย
ผิดจังหวะโดนเราดีเลยอีกแล้วเนี่ย
นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะจะลืมนะเรามี เราจะปล่อย MV ตอน 4 โมงเย็นนะครับเข้าไปติดตามมาได้ที่ Channel ของคชา Brothers นะครับแล้วก็ฟังเพลงแล้วชื่นชอบอยากคอมเมนต์หรืออยากจะแบบ พิมพ์ไว้ในTwitter ก็ฝากติดแท็กฉันจะไปหาเธอด้วยนะครับ
นะครับหรืออยากจะส่งให้ใครฟังนะครับคนที่เราคิดถึงก็ส่งไปได้เลยนะครับ
เพลงมีทาง Apple Music มีทาง JOOX มีทาง Spotify นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับ
นะครับผม
ยังไงก็ฝากเข้าไปฟังด้วยแล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะจ๊ะ
4 โมง มีท่าเต้นไปฝึกเต้นมาเดี๋ยวจะมี challenge ก่อนนะครับผม
เราอาจจะมีของแจก
เฮ้ยเราอาจจะมีของแจก
ใช่ เฮ้ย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 
ขอไป อันนี้ก่อนเออ
นี่ก่อนนะครับยังไง ทุกคนนะครับเต้นกันเยอะๆนะครับแล้วติด
เมื่อโปรดิวเซอร์บอกว่าอาจแสดงว่ามันมีครับ
ท่านอาจจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ฝากเต้นกันด้วยเนาะ
พร้อมปั่นมาก จะกินกะเพราแล้วดี
ก็เร็ว กินกะเพรา
จะเอากี่วิวดีคะ
จะเอา
บอกมาน้องจะปั่น
ไป จะกินอะไรดีครับ กะเพราสิหน่อย เนี่ย
ขอแจกครบ10,000 sub รออยู่นะ ต้องแจ้งอย่างนี้ครับผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับตัว sculpture ที่เราสั่งทำไปครับ
จบ
แจ้งก่อนใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเสร็จปั๊บเรา
เดี๋ยวเราปล่อยแคมเปญมานะครับ
ใช่ครับผมมี dance practice ไหมครับเดี๋ยวเรามีลงไว้ให้ทาง
มีครับ
TikTok นะครับผม
ว้ามี TikTok ด้วย นะครับ
พี่ what's the name of your hair color? It suit your style. สีอะไรวะ
ตอนแรกสีเหลือง
Shadow Flag
Shadow Flag
สี Shadow Flag
ใช่เหรอวะเคน
สีเหมือนมากเลย
มันคือ gray มันจะ gray light gray เหรอ kind of that <laughs> รอแชร์เพลงนี้เลยขอบคุณนะครับยังไงฝากด้วย TikTok ดุงใช่ไหมแง่
ไม่ใช่นั่น ดุงเดอะด็อก ใน TikTok คชาบาเทอร์ครับผม
Gray I do love your hair color ขอบคุณมากครับ Gray yep สีคุณปู่หวังว่าสักวันจะมีเพลงเพื่อฮิปโปเฮ้ยเธอ เพลงนี้ไง
เราก็จีบเราอยู่นะเพลงเนี้ย
เธอ เพลงไหนที่มัน specific เกินไปมันต้องเพลงนี้เพลงเนี้ยมัน
เพลงนี้เอ้ยแต่อันนี้เกณฑ์พูดจริง
คือเรื่อง
ไม่ได้ spoil นะแต่เพลงนี้จริงๆนะ เพลงนี้นะ
มีคนบอกว่าไม่รู้จะดูท่าเต้นใครสามคนเต้นได้เหมือนกันเลย
ครั้งแรกว่ามันจะมี
เอาจริงๆอะครับ
คือ ถ้าเต้นหลักมันจะมีแต่มันจะมีช่วงที่แบบฟรีสไตล์
ด้วยความที่เราสามคนไม่มีใครเป็นนักเต้นเลยฟรีสไตล์เพราะฉะนั้นฟรีสไตล์ก็ได้ครับผมแค่ขอท่าหลักๆมันครบอะแบบ
ใช่
โอ้ต่อให้ลงอยู่แสนไกลโอ้โอ้แต่มันก็ไม่เคยสำคัญโอ้โอ้ยังรู้ว่าเธอยังรอที่ตรงนั้นฉันจะไปหาเธอสัญญา ต่อให้มันจะนานเท่าไรโอ้โอ้แต่อีกไม่นานคงได้พบกันรอฉันตรงนั้นฉันจะไปหาเธอเห็นมันไม่เหมือนกันหรอก เต้นเอาสนุกครับผม
ลายอาจจะไม่เป๊ะแต่รับรององค์ประกอบมาครบแน่นอน
เละ เละแน่นอน ใครคิดท่าเต้นให้ท่าเต้นต้องให้เครดิต
ก็ ชื่ออะไรนะครับ
แมน
ครูแมนนะครับครูแมนเป็นครูสอนเต้นนะครับคือต้องบอกก่อนว่า
ครูแมนครับผม ถ้าใครที่จำได้ว่าในงานแต่งของเคนเนี่ยเห็นสามหนุ่มบาเทอร์
ครับผม มันจะมีถ้าใครไปดูในช่องคาทาเบอร์มันจะมีแบบเป็นเหมือนคลิปรวมงานแต่งของผมครับมันจะมีช่วงแบบช่วงนึงที่เหมือนเราเต้นกัน3คนเหมือนเป็นช่วง after party ที่เซอร์ไพรส์เจ้าสาวเนี่ยมันจะเป็นเรา3คนเนี่ยคือตอนนั้นเรามีคุณครูชื่อครูแมนนะครับจะเป็นครูมาสอนเต้นซึ่งท่าเต้นอันเนี้ยผมก็ให้ ทางครูแมนเขาก็เป็นช่วย create ท่าเต้นให้เหมือนกันนะครับต้องยกเครดิตให้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไอจีอะไรนะไอจีกูมาแล้วนะ
ต้องมีท่าตะปบตอนท้ายไหมไม่ต้องครับผม
จะแปะลิงก์ไว้
ได้ได้ใส่
แจมด้วยได้ไหมครับพี่ว่างงานพี่ก็ว่างเหมือนกันครับน้องกัน ข้างหน้าพี่ดูเหมือนดีแต่ข้างหลังพี่ก็ว่างนะครับผม
โอ้โหเบอร์หว่างเหมือนกันนะครับหลัง
มีเบื้องหลัง MV หรือเบื้องหลังมีเบื้องเราได้ถ่ายเบื้องหลัง MV
มีครับ
เดี๋ยวก็ได้ดูในคชาบาเทอร์ดิโอ้ปะโถเอ้ยอย่าลืมแชร์ให้คนดูเยอะๆแล้วฝากชวนคนอื่นมากด Subscribe ด้วยนะครับผม
นะครับตอนนี้คือยิงคชาบราเธอร์นี่แทบจะเหมือนขนาดบ้าน24ชั่วโมงคือตอนนี้ทุกคนแทบดูเบื้องหลังเลยเหมือน
เบื้องหลัง
เบื้องลึกเบื้องหลังกันแล้วนี่แค่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ดู
เบื้องลึกไม่มี
ตายนี่กูเป็นทั้งเหมือนในคลิปจริงๆเนี่ยขนาดไลฟ์กูยังเป็นเลยเนี่ย
คิดถึงพี่ๆรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณครับน้องการ
ครับผม
โอเคครับทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวตอน 4 โมงเย็นเดี๋ยวไปดู MV กันนะครับ 3:50
แล้วเดี๋ยวตอนประมาณ 3:50เราไป live chat
เดี๋ยวเรามาพิมพ์แชทกันนะครับยังไงฝากทุกๆช่องทางที่ผมฝากไปด้วยนะครับ
10 นิ้วครับผม
ผลงานนี้พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆครับ แล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้มีผลงานต่อไป
นะครับ
นะฮะยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปแล้ว
love you ครับผม
บ๊ายบาย
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม
ชวนเพื่อนๆในวงการทำ challenge ค่ะแน่นอนครับผม
จัดไปครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ